สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับนะครับทางเข้านะครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันตอนนี้ในกลุ่มในครอบครัวนะครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งทายผลฟุตบอลโลกหนนี้นะครับโดยมี Honda Jazz นั้นเป็นรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศด้วยนะครับใครสนใจอยากเล่นอยากเล่นเกมอยากเล่นกิจกรรมกับบังนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับมาถึงฟุตบอลโลกวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันระหว่างสาย C และสาย D นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั้นเป็นการแข่งขันในสาย D นะครับระหว่างทีมชาติตูนิเซียออสเตรเลียนะครับอีกหนึ่งทีมจากทีมชาติจากทวีปเอเชียนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้ฟุตบอลโลกหนนี้นะครับทีมจากทวีปเอเชียหลายๆทีมนะครับ ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นซาอุหรืออิหร่านเมื่อคืนนี้พลิกล็อกหักปากกาเซียนไปแล้วนะครับมาวันนี้ทีมชาติตูนิเซียนะครับ ทีมชาติตูนิเซียบอลในต่างประเทศเนี่ยเปิดให้ทีมชาติตูนิเซียเป็นต่ออยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจริงๆนะครับปอปานั้นหายากเลยทีเดียวนะครับ ในราคานี้นะครับในเรทและราคานี้บางมองว่าตูนิเซียนะครับซึ่งมีการเล่นนะครับซึ่งมีการเล่นที่เป็นระบบนะครับซึ่งมีการเล่นที่เป็นระบบอาศัยความชำนาญเฉพาะตัวดีกว่านะครับในนัดแรกที่เสมอเดนมาร์กมานั้นนะครับช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งนะครับผมว่ามองว่า ในนัดที่สองตูนิเซียไม่น่าจะแพ้นะครับไม่น่าจะแพ้และอาจจะเบียดเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้นะครับส่งให้อีกทีมชาติออสเตรเลียนั้นตกรอบแรกฟุตบอลโลกหนนี้อาจจะเป็นทีมแรกก็ได้นะครับ มาถึงคู่ที่สองครับแข่งในเวลาห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มหรือ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นการแข่งขันระหว่างทีมสองทีมเต็งของผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ยกให้นะครับฝรั่งเศสนะครับกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับแม้ว่าคู่นี้เคยเจอกันมาอุ่นเครื่องก่อนมาฟุตบอลโลกหนนี้เดนมาร์กจะเป็นฝ่ายชนะฝรั่งเศสแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าฟุตบอลโลกหนนี้ในนัดแรกนั้นโอ้โห ทีมชาติเดนมาร์กนั้นและทีมชาติฝรั่งเศสนั้นนะครับเกมรุกเกมรับสอด เล่นกันสอดคล้อง ประสานกันได้ดีทีเดียวยิ่งในเกมรุกโอ้โหเล่นแบบเข้าขามากนะครับ คู่นี้นะครับ ใน บอลต่างประเทศนั้นเปิดมาอยู่ที่นะครับ ครึ่งช่วงตัวกว่าสำหรับเดนมาร์กเอ้ยสำหรับฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเป็นต่อในครึ่งช่วงตัวกว่านะครับก่อนแข่งอาจจะไหลไปถึงหนึ่งช่วงตัวเลยก็ได้แต่บางมองว่านะครับแต่บางมองว่าความเฉียบคมนะครับในแดนหน้าในเกมรุก นะครับ กองกลางนะครับกับเกมรุกของฝรั่งเศสเล่นกันได้เข้าขามากทีเดียวนะครับบางมองว่านะครับ ถึงแม้อุ่นเครื่องฝรั่งเศสจะแพ้แต่ว่าทัวร์นาเมนต์จริงๆแล้วบางมองว่าฝรั่งเศสจะเอาชนะเดนมาร์กไปได้โดยไม่ยากเย็นนักนะครับโดยไม่ยากเย็นนักคู่นี้บางมองไปที่ฝรั่งเศสครับ